oneD สนุกฟรีดีทุกวัน oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ลงมา
พี่ขวัญจะทำอะไรอ่ะ
พี่ขวัญมานี่ลงมาปล่อยพี่ขวัญจะพามินไปไหน ปล่อยนะ พี่ขวัญพี่ขวัญจะพามินไปไหนอะพี่ขวัญมินเจ็บปล่อย ปล่อยมานี่ พี่ขวัญ ปล่อยพี่ขวัญปล่อย ฉันบอกให้มานี่พี่ขวัญมินกลัวปล่อยปล่อย เฮ้ยอีมิน มานี่ มานี่ปล่อยเดี๋ยว แกกลัวเหรอฮะถ้าที่แกตอแหลว่ามาทำงานแต่ความจริงแล้วแกแอบมาจับผู้ชายของฉันแกไม่เห็นกลัวเลย ฮะ ไม่จริงอะ มินไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของรีสอร์ทอะแต่พอมินรู้มินก็ถอนตัวแล้วไง โอ๊ย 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 แกไม่ต้องมาเฟกทำตัวเป็นน้องสาวแสนดีของฉัน ฉันรู้ ว่าแกไม่เคยเห็นฉันเป็นพี่ แกต้องจะเอาชนะฉันตลอดแกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอฮะไม่จริงอะ และแกคิดว่า คุณศิลาจะเอาแกเหรอ ฮะ ที่เขาทำดีกับแก เพราะเขาเห็นแกเป็นน้องสาวของฉันเฮ้ย เฮ้ย พอทีเถอะหยุดบ้าได้แล้ว แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพี่ ฉันไม่เคยเห็นแกเป็นน้อง ตั้งแต่วันแรกที่ฉันเจอแก ฉันอยากทำให้แกหายไป ฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแก โอ๊ยพี่ขวัญหยุดพี่ขวัญไม่เจ็บหยุดหยุด พี่ขวัญ
มิน มิน มิน
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีคนจมน้ำค่ะช่วยด้วย
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ www.oned.net แอปเดียวที่รวมทั้งละครซีรีส์วาไรตี้จากช่อง one31 และ GMM25 รวมถึงผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMM TV หรือ Change นะครับผม แอปนี้นะฮะ ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดข้างล่างเลยครับ